ส่องผลงานปี 64 หุ้นกลุ่มโรงแรม มิ้นท์ เซ็นเทล ERW SPA ใครบาดเจ็บน้อยที่สุด
ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาค่ะ ซึ่งข่าวหุ้นที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะคะ เป็นข่าวหุ้นที่เกี่ยวกับจะพามาส่องนะคะ หุ้นที่เกี่ยวกับหุ้นโรงแรม ไม่ว่าจะเป็น Mint CENTEL แล้วก็ ERW ใครบาดเจ็บน้อยที่สุด เดี๋ยวเรามาดูข่าวหุ้นนี้กันค่ะ
ข่าวนี้นะคะเป็นบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดนะคะ ซึ่งมีการเปิดเผยผ่านบทวิเคราะห์ว่า ภาพรวมหุ้นในกลุ่มโรงแรมปี 2564 เนี่ยยังคงให้น้ำหนักที่ Overweight เพราะว่ามาตรการการคุมเข้มที่กลับมาใช้ในช่วงนี้ น่าจะส่งผลต่อการดำเนินงาน ซึ่งน่าจะมีการสะดุดลงชั่วคราวเท่านั้น ในขณะที่เรานะคะมองว่าการที่ทั่วโลกนำวัคซีนออกมาใช้ จะช่วยหนุนความเชื่อมั่นในระยะยาว โดยหุ้นเด่นในกลุ่มนี้นะคะ ก็เลือกมาเป็น SPA Mint CENTEL และ ERW นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตารางนี้นะคะ จะเป็นตารางของหุ้นในกลุ่มโรงแรม ตัวแรกนะคะก็คือหุ้น CENTEL ตัวนี้เนี่ยคาดการกำไรของปี 2563 ติดลบไป 1,836 ล้านบาท คิดเป็นลบ 205.28% year on year โดยมีคาดการกำไรของปีนี้หรือปี 2564 นะคะ ติดลบ 531 ล้านบาท ซึ่งราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ 31 บาท และบทวิเคราะห์นี้นะคะเขาก็แนะนำให้ซื้อไว้ค่ะ ส่วนตัวถัดมาคือ ERW นะคะ ตัวนี้คาดกำไรของปี 2563 เนี่ยติดลบ 1,555 ล้านบาท คิดเป็นลบ 448.65% year on year โดยมีคาดการกำไรของปี 2564 ใหม่ที่ติดลบ 700 ล้านบาทนะคะ โดยราคาเป้าหมายของ ERW นะคะอยู่ที่ 3.6 บาท ซึ่งแนะนำให้ถือไว้ค่ะ ถัดมาคือหุ้นมิ้นท์นะคะ คาดกำไรของปี 2563 เนี่ยติดลบไป 21,350 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ อยู่ที่ติดลบ 299.57% โดยมีคาดการกำไรของปี 2564 อยู่ที่ลบ 6,906 ล้านบาท โดยราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่ 32 บาท แนะนำให้ซื้อเช่นกันค่ะ ตัวถัดมานะคะคือ SPA นะคะ ตัวนี้คาดกำไรของปี 2563 นะคะ ติดลบ 168 ล้านบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ลบ 168.57% โดยคาดกำไรของปี 2564 นะคะ ติดลบ 30 ล้านบาท ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ 9.5 บาท แนะนำให้ซื้อค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันก่อนนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็คือ SPA ในปี 2564 เนี่ยขาดทุนลดลงค่ะ ลดลงเหลือแค่ 30 ล้านบาทเท่านั้น หลังจากที่ประเทศไทยนะคะ เริ่มกลับมาใช้มาตรการการคุมเข้มในช่วงต้นเดือนมกราของปีนี้ก็คือปี 2564 ที่กำลังมีการกลับมาใช้มาตรการการคุมเข้มอยู่นะคะทำให้มีการปิดร้านสปาในบางจังหวัด โดยบริษัทเนี่ยได้ปิดสาขาบริการทั้งหมดในกรุงเทพ พัทยา และบางจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ 7 สาขาเท่านั้นที่ยังเปิดให้บริการอยู่ จากทั้งหมดประมาณ 60 สาขาทั่วประเทศเลย ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ภูเก็ต ตรัง แล้วก็เชียงใหม่นะคะ สำหรับในระยะต่อไปเรามองว่ากรอบเวลาของการกลับมาเปิดบริการอีกครั้งเนี่ยยังไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาล และยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันของประเทศไทยนั่นเอง โดยรวมแล้วนะคะ เรามองว่าจะทำให้แนวโน้มการฟื้นตัวของผลประกอบการเนี่ยอาจจะมีการสะดุดลงมากขึ้น หรือมีการสะดุดลงไปบ้างในช่วงของไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ค่ะ คาดการณ์ว่า SPA นะคะจะกลับมาขาดทุนสุทธิประมาณ 45 ล้านบาทในไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 ซึ่งดีขึ้นจากการที่มีการขาดทุนสุทธิ 55 ล้านบาทของไตรมาสที่ 3 ของปี 2563 แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การชุมนุมทางการเมืองเนี่ยส่งผลกระทบต่อโมเมนตัมการฟื้นตัวของผลประกอบการ โดยคาดว่า SSSG นะคะในไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 เนี่ยจะดีขึ้นเล็กน้อยติดลบ 73% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน จากไตรมาสที่ 3 ของปี 2563 ที่ติดลบ 77% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนั่นเองค่ะ หลังจากที่ประเทศไทยนะคะกลับมาเริ่มใช้มาตรการการคุมเข้มในช่วงต้นเดือนนี้นั่นเองทำให้มีการปิดร้านสปาไปในบางจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูง และทำให้มีการปรับลดประมาณการของปี 2564 ซึ่งจากขาดทุนสุทธิ 30 ล้านบาทนะคะ จากเดิมเนี่ยคาดว่าจะมีกำไรสุทธิ 86 ล้านบาท เขาก็ได้มีการปรับใหม่เป็นขาดทุนสุทธิ 30 ล้านบาทนั่นเอง โดยยังคงมองบวกกับแนวโน้มระยะยาวของ SPA นะคะ จากประเด็นเรื่องของความคืบหน้าของวัคซีน และความเสี่ยงทางการเงินยังอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ ยังคงแนะนำให้ซื้อ SPA โดยให้ราคาเป้าหมายที่ 9.50 บาท มองทั้งปี 2564 เนี่ย คาดขาดทุนประมาณที่ 30 ล้านบาทค่ะ ถัดมานะคะคือหุ้นมิ้น ตัวนี้เนี่ยปี 2564 ยังมองว่าขาดทุนอยู่ติดลบ 6,906 ล้านบาท คาดการณ์ว่ามิ้นท์นะคะจะมีผลการขาดทุนปกติอยู่ที่ 5.2 พันล้านบาทในไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 จากการที่มีการขาดทุนปกติ 4.8 พันล้านบาทในปี 2563 ในไตรมาสที่ 3 เนี่ยถึงแม้ว่าธุรกิจของร้านอาหารนะคะจะยังฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องแต่ผลประกอบการนะคะยังถูกฉุดลงจากผลการดำเนินงานที่อ่อนแอลงโดยเฉพาะในยุโรปซึ่งทำให้ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 เนี่ยโดยรวมทั้งพอร์ตนะคะติดลบ 76% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งในไตรมาสที่ 3 ของปี 2563 นะคะอยู่ที่ติดลบ 68% เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยนะคะบทวิเคราะห์นี้ก็มองว่าการทยอยนำฉีดวัคซีนจะทำให้นักลงทุนหันเหความสนใจไปที่มูลค่าธุรกิจในระยะยาวมากกว่าผลประกอบการที่สะดุดบ้างในระยะสั้นยังคงให้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับหุ้นมิ้นท์เนี่ยว่าแนะนำให้ซื้อและราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่ 32 บาทโดยมองภาพรวมการระบาดของกลุ่มประเทศในยุโรปในปัจจุบันคาดว่าผลกระทบนะคะน่าจะไม่หนักเท่ากับช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีที่แล้วนั่นก็คือปี 2563 โดยปีนี้นะคะก็ยังคาดการณ์ว่า 2564 เนี่ยยังมีการขาดทุนอยู่แต่ว่าขาดทุนลดลงนั่นก็คือลบ 6,906 ล้านบาทค่ะตัวถัดมานะคะคือหุ้นเซนเทลในปี 2564 นะคะเขาก็มองว่าน่าจะขาดทุน 531 ล้านบาทการคาดการณ์ของเซนเทลเนี่ยจะรายงานขาดทุนสุทธิที่ 500 ล้านบาทในไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วดีขึ้นจากที่ขาดทุนสุทธิ 897 ล้านบาทในไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วค่ะโดยผลการดำเนินงานนะคะของทั้งธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารเนี่ยคาดว่าดีขึ้นต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนหน้าส่งผลให้นะคะในไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 จะติดลบลดลงเหลือลบ 73% เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งในไตรมาสที่ 3 ของปี 2563 เนี่ยอยู่ที่ลบ 81% เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและ SSSG ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 นะคะออกมาอยู่ที่ติดลบ 15% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งในไตรมาสที่ 3 ของปี 2563 เนี่ยอยู่ที่ลบ 20% เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนทั้งนี้เองผลประกอบการของเซนเทลนะคะในไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วถูกกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะคะจากรายการบางประเภทนั่นเองในขณะที่เรานะคะคาดว่าผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ของปี 2513 เนี่ยจะสามารถกลับมาฟื้นตัวได้เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีการนำมาตรการการคุมเข้มกลับเข้ามาใช้เพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 รอบใหม่ในประเทศไทย แต่นะคะก็ยังมองว่าผลกระทบจะไม่กลับไปรุนแรงเท่ากับช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีที่แล้ว และการทยอยฉีดวัคซีนจะเป็นปัจจัยกระตุ้นด้านบวกในระยะยาว ดังนั้นเรายังคงแนะนำนะคะ ก็คือบทวิเคราะห์นี้เขายังแนะนำให้ซื้ออยู่ แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายที่ 31 บาท มองงบปี 64 นะคะ ยังมีการขาดทุนอยู่เพียงแค่ 531 ล้านบาทค่ะ ตัวถัดมาคือ ERW นะคะ ในปี 2514 เนี่ย เขามองว่ายังขาดทุนอยู่ที่ 700 ล้านบาท มีการปรับลดประมาณการของปี 2514 ลง 25% นะคะ คาดการณ์นะคะว่าจะมีการขาดทุน 700 ล้านบาท รับผลกระทบนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดลง คาดว่าสัดส่วน DE จะเพิ่มขึ้นเป็น 3.6 เท่าในปี 64 ซึ่งทะลุเกินเพดาน Debt Covenant ซึ่งบทวิเคราะห์นี้นะคะ เขาก็มองว่า ERW เนี่ยยังมีความเสี่ยงที่จะต้องเพิ่มทุนอยู่ โดยคาดว่า ERW จะขาดทุนสุทธิที่ 350 ล้านบาทในไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 จากที่มีกำไรสุทธิ 176 ล้านบาทในไตรมาสที่ 4 ของปี 2562 แต่อย่างไรก็ตามเจ้าตัว Revenue per Variable Room นะคะ หรือว่า RevPAR เนี่ยมีแนวโน้มที่จะติดลบลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า เนื่องจากผลกระทบของการดำเนินงานของโรงแรมต่างๆนะคะ ดีขึ้น และประเทศไทยนะคะ เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นในไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 ถึงเราจะเชื่อว่าการที่โควิด-19 กลับมาระบาดรอบนี้จะไม่ส่งผลกระทบรุนแรงเท่ากับไตรมาสที่ 2 ของปี 2563 แต่ก็ยังมีมุมมองที่จะต้องระมัดระวังกับ ERW เนื่องจากบริษัทเนี่ยมีความเสี่ยงทางการเงินสูง แต่ทั้งนี้เองนะคะ บทวิเคราะห์นี้เขาก็แนะนำให้ถือ แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายที่ 3.6 บาทค่ะ ซึ่ง KGI นะคะ เขาก็คาดการกำไรของหุ้นกลุ่มโรงแรมนะคะ ในไตรมาสที่ 4 นะคะ ดังนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะคือ Centel คาดกำไรของไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วเนี่ยติดลบ 500 ล้านบาท คิดเป็นลบ 44.28% Q on Q ลบ 206.18 year on year ERW นะคะ ลบ 350 ล้านบาท คาดกำไรของไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วค่ะ โดยติดลบ 31.90 Q on Q และติดลบ 299.29% year on year ตัวถัดมาคือ Mint นะคะ ติดลบ 5,200 ล้านบาทนะคะ ที่เป็นการคาดกำไรของไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้ว โดยคิดเป็นลบ 11.06% Q on Q ลบ 237.99% Year on Year และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ SPA ตัวนี้เนี่ยคาดกำไรของไตรมาสที่ 4 ในปี 2513 นะคะติดลบ 45 ล้านบาท คิดเป็นนะคะติดลบ 18.11% Q on Q ติดลบ 165.07% Year on Year นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ได้มีการปรับลดประมาณการของผลประกอบการของหุ้นโรงแรมในปี 2564 ลงจากเดิมเนี่ยไปทั้งสิ้น 30% หลังจากที่มีการปรับลดสมมติฐานนักท่องเที่ยวต่างชาติในปี 2564 ลงจากเดิม 14 ล้านคนเหลือเพียงแค่ 8 ล้านคนนะคะ อิงจากปัจจัยการเคลื่อนของความชัดเจนของแผน Travel Bubble ซึ่งออกไปเป็นในไตรมาสที่ 2 และในไตรมาสที่ 3 ของปี 2564 จากกำหนดการเดิมเนี่ยเขามองว่าน่าจะอยู่ในช่วงของไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ค่ะ และผู้คนนะคะก็จะเริ่มกลับมามีความมั่นใจในการเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวเนี่ยอีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นการคาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงของไตรมาสที่ 3 ของปีนี้เป็นต้นไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพื่อสะท้อนถึงมุมมองที่อนุรักษ์นิยมมากขึ้นนะคะ ต่อแนวโน้มการฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ จากการระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 ในประเทศไทย และสถานการณ์การระบาดที่กำลังเกิดขึ้นในยุโรป ดังนั้นนะคะ จึงมีการปรับลดสมมุติฐานของ RevPAR นะคะ หรือ Revenue per Available Room นะคะ ของกลุ่มโรงแรมลงเฉลี่ยที่ 13.4% นั่นเองค่ะ ซึ่งข่าวนี้นะคะก็เป็นข่าวที่เกี่ยวกับการที่โบรกเกอร์นะคะเขาได้มีการวิเคราะห์ผ่านผลงานหุ้นกลุ่มโรงแรมในปี 2564 โดยทั้งข่าวเนี่ยระบุว่าส่วนใหญ่นะคะจะยังขาดทุนอยู่ แต่ลดลงจากปี 2563 นั่นเอง พร้อมมีการปรับลด RevPAR หรือว่า Revenue per Available Room นะคะลงทั้งกลุ่มเหลือเพียง 13.4% แต่ว่าก็ยังเชียร์ในหุ้นนะคะ SPA Mint Centel ERW นะคะมองว่ากระแสโควิด -19 เนี่ยระบาดในไทยครั้งนี้นะคะคาดว่าจะกระทบเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นเองค่ะสำหรับทุกท่านที่ฟังข่าวมาจนถึงตอนนี้นะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะหรือว่าอยากจะวิเคราะห์อะไรแบบไหนเห็นด้วยกับทั้ง4ตัวนี้ที่เขาได้แนะนำมาหรือไม่นะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างคลิปนี้ได้ค่ะและอย่าลืมนะคะทางช่อง Money Hero ของเรานะคะได้เปิดบัญชี Donate เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆก็อ่านรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เช่นเคยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ www.efinancethai.com นะคะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะและสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะเสียงนี้แบบนี้นะคะเน้นย้ำกันอีกทีนะคะชูก้าปณิตานะคะเดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ